นี่เรามาทดลองบั้งไฟล้านนะครับ <laughs> บั้งไฟ20 ล้านไหนตั้งดีๆดิ มานี่มันเด็ดตั้งให้
นี่ตั้งตัวเก่านี่
โอ้นี่ไง โอ้โห โอ้
โอ้นายซึ่งหัวระเบิดมาจุดตั้งเนาะ
ซื้อมา
มาจ้องจักลูกดู ตั้มเว้ย
นี่นะครับอันนี้เป็น บั้งไฟหัวระเบิดนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปจุด ทดสอบ บั้งไฟอันนี้ไม่ใช่บั้งไฟแล้วนะครับอันนี้น่าจะเป็นขีปนาวุธแล้วนะครับมีหัวระเบิดด้วยนะครับ หัวรบนิวเคลียร์ครับผม <laughs> ปะ เอาแล้วครับ
หัวระเบิดเลย
โอ้
โอ้
โอ้ย โคตรสุดยอด
มองไม่ทันเลย
จับไม่ทันครับผม <laughs> จับภาพไม่ทันแล้ว เอาไอ้นี่มาดิ
ตัวใหญ่เนี่ย
ตัวใหญ่มาดีกว่า อันนี้ละ10 บาทนะครับเนี่ย อันนี้อันละ10 บาท นี่นะครับเป็นบั้งไฟล้านฮะ อันนี้บั้งไฟ20 ล้านครับ
ไปแล้วครับ
ไปแล้วครับหมีจุดบั้งไฟแล้วครับ โอ้ โอ้โห สุด ยอดครับผม อันเมื่อกี้10 บาทครับอันนี้5 บาทนะครับ5 บาท ให้แบกิวไปจุดครับ
ขึ้นดีเนาะเก่งเก่งทำดี
นี่ฐานจุดบั้งไฟของเรานะครับ จุดแล้วไปแล้วมองไม่เห็นโอ้โห ผ่านไปแล้วครับ400 นาที <laughs> 400 วินาทีนะครับโอ้ บั้งไฟของซุ้มแบกิวนะครับ อันนี้ หัวระเบิดนะครับ อันนี้ลูกละบาทเนี่ย10 บาทเนี่ย ลูกละ10 บาทนะครับ บั้งไฟของเรา ตัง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  บั้งไฟซุ้มแบกิวเข้าสู่ฐานจุดแล้ว อันนี้หัวระเบิดนะครับ ซุ้มแบกิวมือสั่นครับผมเจอระเบิดมือสั่น โอ้ ไปแล้วโอ้ตูม <laughs>